โอ้ย แดดบาดนี้ นี่ ขึ้นมาสวนหนองนา โคกโมเดล อีพีนี่หาปูหาปลา แดดเปรี้ยงๆ มีน้ำให้เล่นพอเย็นๆ เนี่ยบ่ เอามา เอา เพิ่นวีมาเมื่อกี้ เพิ่นวีมา อู้ ปลา ปลาในทอง ปลาตะเพียน ปลายี่สกเพิ่น <laughs> โอ้ กูมากว่ามันน้ำ กูก็ลืมไปว่าน้ำมันสิบ่ โอ้ พุ่นน่ะ มีหยังเพิ่นอยู่ตัวน่ะ โอ้ย สิช็อกตาย มันฮ้อนอีหลีเด้ โอ้ย ปลาตะ อันนี้ ใสสวยงาม ปลานิล ปลานิล พอได้ต้มได้ก้อยกันแล้ว เฮ้ย ขี่มาอีกอันตัวนี้ เอามานี่ตัว ว่าเพิ่นว่าแหย่ไข่มดแดงน้องเพิ่นว่า ผู้ใดไปชวน ว่าเห็นว่าสิว่าแหย่ไข่มดแดงว่า โอ้ย แดด อ้าว ข่าเพิ่น นี่ล่ะ ข่าเงินล้าน เก็บขายซุมื้อ โอ้ ข่าอ่อนเพิ่น เล็มเพิ่นอยู่พุ่นนะ
โอ้โห โอ้โห โอ้ย ตัวนี้
เอ้ย
ไม่เยอะเลยนี่เว้ย
อิหยัง
โอ้ย มันขาดไอ้โป้ลงเลย แม่ได้เล็บฝายขาดเรื่องไปทุกคน
คือบุยคักบุยเนี่ย ผู้ใดเสียงแดง ฮะ เอ้า พอได้ปิ้งเพิ่นอยู่ตัวนี้ โอ้ นี่ล่ะ สวนน้องนาโคกโมเดล ก็เป็นอะไรที่สวยงามของเพิ่นอยู่ ปลูกหลายอย่าง หลายแนว อยากกินปลาก็มาเอายามแล้ง น่าจะประมาณ นี่คือมีแต่ร่องรอยแท้นี่ ฮอยน้ำหมากไปนั่น ความร้อนอยู่ประมาณ 800 องศาเซลเซียส ไหม้เป็นว่าเล่น เอาให้เรียบ โอ้ ตึงเอาหลายปานนั้นซั่นบ่ นี่มา โอ้ กำลังใส่สวยงาม นี่ปลานิล โอ้ มาอีกแล้ว โอ้ ปลาในทอง โอ้ โอ้ย พอตัว กินบ่เบิดเด้นี่ โอ้ย ซ้ำสิเอากินหวา ก็สิพอตัว พอละ คันบ่ว่าไปอื่นนำก็บ่ โอ้ย กูเลยใส่ชุดมาว่าลงน้ำมันน่าวะ ก็สิลงบวกหน่อยๆ นะนี่ เอา พอแล้ว พอแล้ว เต็มถังสีพอแฮง อีพี่หาปลายามแล้ง ฮ้อนก็ฮ้อน โอ้ ก็สิได้โตนจักหน่อยอยู่หั่นล่ะ พอเปียกๆ นะเว้ย มาน่ะ โอ้ย เก็บปลาหน้าที่มา ว่าสิมาลงน้ำเขาเด้ แต่ว่าน้ำซ้ำสิเห็นน่ะ โอ้ยเนาะ เอา มา อุ้ย พุ่นน่ะ เต็มถังสีหน่อย พุ่นน่ะ มีตัวใหญ่ เอา ไปเฮา กะค่อยไปเฮ็ดกินกันบาด เอา ก็ข่าเพิ่น โอ้ย ตัดแต่งเลยตัวนี้ หดน้ำมันก็เกิดนี่ เกิดหน่อน้อยๆ ให้มัน หน่อกำลัง มื้อเช้ามันก็เก็บไปให้ เกือบ 10 กว่าหน่อ 20 หน่อ นี่หน่ออ่อนมัน นี่ส่ำนี้ที่กำลังพอขาย เอาไปขาย เนี่ย หน่อประมาณนี้เพิ่นเก็บไปมื้อเช้า หนองนาโคกโมเดล โอ้ อาจจะมีหน่อไม้ พอได้หดน้ำแหน่ก็ได้แกง มีครบ เต็มสวน ยังเป็นยังแน่ พอได้กินของเพิ่นอยู่ แค่ต้องเชื่อมีหลายอย่าง เอ้า พี่น้องไปเฮ็ดกินบัดนี้เฮา หลังจากเฮาได้ปูได้ปลามาแล้ว ไปเฮ็ดกินบัดนี้เฮา มารอตอนปิ้งตอนย่างตอนก้อยกันเลยครับ บัดทีนี้
เออ จะไข่
โอ้ ไข่ดี เดี๋ยวว่ามีแต่ไข่
ปลาไข่ แต่ปลาไหนมันจะเพี้ย
มีแต่ปลาไข่เว้ย
นี่ละ โดยอันนี้เวลาไปศึกษาครับ นี่ละ เตรียมการไปยายดีก็ไปซื้อของ 8 ชั่วโมงมา
ไปได้มากิน
นี่ก็อาจารย์เตี้ยถือคอย
ว้าย
คือบ่บวชอยู่เนาะ ซ้ำมันแล้วซะ
จักว่าไทยจักบาทหรือบ่ ภาคคุยก็ได้
พี่ต้องเอาเงินตัวไปให้เราเด้น่ะ
แม่น
ไปได้ 3 โมงก็
เอาเงินไปให้อาจารย์เนี่ย
บ่ายแล้วจังหวะ
อาจารย์บ่ให้เงินลูกน้อง
โอ้ย
ไปหาบักยางมาเลย
ได้หวานมา ได้เกลือกล้วยมากับอันบักยาง
บักยางห่อมาอีกไว้อย่างกู
ห่อมาเลยเนี่ย
กูก็มานั่งกินใส่น้ำมัน บักยางก็คือกล้วย
ตำรวจบ่
ได้แล้ว
เจ้าของเต็มรถเนี่ย
โอ้ย อยู่ได้ มื้อนั้นได้พายกระเป๋าเป้เข้าดอนไปหาวัตถุดิบให้
อ๋อ ก่อน
เมื่อวานนี่
วัดน้องอันน้องอีโต
โอ้ย
กันเนอะ โอ้ย
อัน อบต. อบต. เอิ้นบ่ติงก็ว่า
ตอนนี้อยากไปซื้อ
ให้เราเนี่ย
จากผมไปหาสุขาข้างดอน
เอาพ่อใหญ่อันนั้นเนาะ
หาโลดเช้าเราไปเนี่ยนะ
พ่อใหญ่สาย
เออ
พ่อใหญ่สายแล้ว
เออ ไปหาสุขาเราอย่างละ
คักแล้ว
ฮะ โอ้ย จำได้ด้วย เลาะอยู่แถว
โอ้ย ข่อยเลาะ
เอ้า ต้มแซ่บๆ นี่
เออ
อันนี้ก็ตะเพียนยี่สก
ฮะ
อั
นไหนล่ะ อีกผู้หนึ่ง
ต้มใส่หยังสิแซ่บ
ใส่หม้อ
นั่นล่ะ ถูกต้อง ต้มใส่หม้อ
ลงแล้ว
ลงแล้ว หรือยังบ่ได้ หรือบ่ได้มีฤกษ์ได้ยามบ่ ฮู้ว่าปลาบ่ตายตัวนี้
เพิ่นได้ฤกษ์ได้ยามบ่
เอ้า
หาพยาบาลก่อนบ่
หาพยาบาลเปิดงานก่อน
หาน้องศึกษาอยู่แถวนี้ มากับพี่โฮม
โอ้ เต็มปูลู
ไปอยู่ ไปได้ยินบ่ โห พี่ลงมา ไปสิเชื่อ
นี่ว่ามาอยู่ มาอันยังกฐินผ้าป่า
ผ้าป่าหันมาอยู่
มาอยู่เดี๋ยวเช้า
มีแต่ลูกสาว
ลูกสาว
จำบ่ได้ ยายยังเรามาเยี่ยมอีแม่อยู่
มีแต่ลูกสาว
สิมามื้อนั้น เฮานี่ก็นอน
นี่น้อยมันใหญ่เนาะ
นอนงงๆ อยู่
ใหญ่แล้ว
ไว้แต่บ่ดีดอก
ต้มปลานิล ปลาในทอง แซ่บ
ปลูกมันกินเนี่ย ตัดยาด้วยเหรอ
เออ
กับแกล้มยามมันฮ้อน
นี่นะเราได้เดินทางไปเนาะ
ใส่เอา ใส่เอา เค็มนะบัดนี้
กินก็ซ่างเนาะ เพิ่นน่ะก็บ่กินบาด
คนหลับตา
ใส่แล้ว ใส่แล้ว แปดเทื่อ
โอ้ นี่ อันนี้คือว่าน้อยๆ นี่ใส่ไปหลายๆ รอบแล้ว โอ้ ต้มปลา มันใหญ่
สำมะโนครัว
ย้ายสำมะโนครัวมาอยู่
หม่องใหม่นี่
หม่องใหม่
อยู่แต่หม่องเก่าหลาย
ซ้ำเบื่อ มื้อนี้ก็อยู่หม่องหั้นน่ะ หม่องหั้นโละ หม่องหั้นโละเป็นสระน้ำไปแล้ว เนี่ย โอ้ย
แซ่บ
แอบ มาแอบนำกันเด้อบัดนี้ ว่า แอบแอบ
ไปสบายเองเนาะ
ขมว่ะ เนี่ย
ผมยังไม่กินเลยว่ะ
โอ้โห ยังขมเลย โอ้โห
ขม
โอ้โห โอ้
ต้มส้ม ต้มขม
ต้มขมบ่วะ นัวมันได้อยู่ นัว โอเคแล้ว
คือขมบ่
อุ้ย
<laughs> อีหยังอีกอันนี้ มันพอบ่เนี่ย บ่ นี่มันพอบ่นี่
ยัง
เหล้าน่ะ โอ้ย ถือเงินมานำเลย อีกก้อนหนึ่ง โอ้ เพราะว่านั่งอยู่ก็ได้ 300 คันเฮ็ดได้เนาะ
พอบ่ล่ะ
บ่ฮู้แล้ว พอบ่ เอามา บ่ได้ถือกระเป๋ามานำคือกันเด้ มาแต่หำคือกันเด้
บ่มาพี่อ้าย มา 20 บาท บ่พอคนนี้
แต่ว่าคันว่า
เอาแล้วเขาว่าได้ แล้วก็ได้
เอาไป
ขอบคุณครับ
นั่น แล้วทอน อ่ะ
ได้อัน ได้กินเหล้าแดง
เอาใส่ขวดมา เราโชว์อยู่แล้ว เราโชว์
แต่พอแล้ว
ล้างคักหลายปุ๋ยสิบ่ได้ เอาใส่ปุ๋ยไปนำ
พอแล้ว
เอาขี้เหนียวออก
อย่าไปคิดเด้อว่าสิไป
เอาใส่กระสอบไป
อย่าไปอันนี้ลง ขุดลงเลยได
แล้วก็อย่าไปขุดลึก
แต่อันนี่อันแกบดำก็คือเอาแกบดำโปะก่อน
บ่ต้องใส่หยัง
โอ้ สูตรบ่นี่ อันนี้สูตร
มันบ่แม่นหน่อลงดิน
พ่อ มันขึ้นเทิง ตัวนี้บ่ต้องล้างดอก ตัวนี้บ่ต้องล้างดอก เอาไปเลยนี่
เวลาปลูกมันจะใส่หยัง
สิเราจะสิเราเลย
เอาลงแปะได้บ่ ได้ ได้
อยากได้เสียมก็มาเอาโลด ร้าน
อุ้ย กอมันใหญ่เนาะ เอาไปจังซี่เลยบ่นี่ บ่ล้างแล้วบ่นี่
โอ้ พี่ไอ้พวก
เดี๋ยวมันจัง
พี่ไอ้พวกบ่ ไอ้พวกมันก็เสียวได้เสียว
โอ้แล้ว
เออ ขุดเพื่อน อุ้ย
เออ เห็นเสียมแบบ
ขายข่าก็ขายวัน หักต้นบักเขียบมา
ผมว่าโอ้ คือได้เสียมใหญ่แท้
เอา นำเพี้ยน
ใส่ดูวะ
ใส่คือกองมา มันคือบ่ไปอันนั้น ขุดแล้วบ่ คือยังกอหนึ่งเอามาไว้
เหนียวให้
มา มา มา
ส้มผักมันเป็นบ่ล่ะสู
กินเลยไปตากแดดเป็นแล้วไปมา
ส้มผักข้าวหมดแล้ว เดี๋ยวมันเนี่ย
ตากไว้อยู่ มันทันเป็นอยู่ ต้ม
เป็นแล้ว เอาไปตากแดด
เอาไปกินมัน
กินกับเหล้าเขาเสียเว้ย
ใส่ชูรสก็แซ่บเลยบ่อันจุ่ม กำลังมัน
เอาไป
เริ่มจะกินได้ละ
งามเนี่ยขาด
เฮ้ย พ่อก็ขายในตลาด ทั้งขันยามแลงเอาไปขายเลย
แม่นแล้ว เขาก็กันเขาเนาะ ขายบ่ขาดเขากลับมา เขาก็บอกแล้ว บางแม่ค้าก็ว่า กำลังการมื้อเช้าอยู่เด้อ เขาว่า
มื้อแลงมีกิน
แลงยังกินว่ะ
โอ้ย ซื้อไปไว้พอดีนำคืน
เอาไปตากแดดไว้
เขาก็ว่า เขาก็บอกเฮาอยู่ เห็นฟ้าวกินเด้อ
แต่ว่าหมู่เฮาอะมาฟ้าวมาแก้มแล้วเห็นเนาะ ฮีดโลดที่
กำลังขันใหม่
นี่ไอเดียไอ้ศักดิ์ ปลูกข่านี่เป็นหยัง เฮาก็เก็บ มันงอกคู่มื้อนะ เก็บคู่มื้อ
พอดีเลย เอาตัวนี้เป็นมองกระถางดู โล่งกันตัวนั้น
อันนั้นบ่ ลงเรือนั่นบ่ โอ้โห
เอาพอดีตัว
เนาะ
น้ำก็ระบายดีเนาะ ใจ
บ่ มันต้องเอาดิน
แบบนั้นแนวเมือง
ไปเลย
มันก็ต้องเอาดินเหนียวใส่พุ้นเด้ เอาดินทรายบ่ได้นั่น
ใส่ก่อน
ต้องใส่ดินเหนียวตัว
เอาดินเหนียว เขาเอาดินเหนียวไปใส่ ใส่จักล็อกหนึ่ง
เนาะ คือเนาะ หดน้ำคู่มื้อก็เกิดหน่อให้บ่ โอ้ นี่บางจ้ะ หน่องามๆ อวบๆ ตัวนี้ ข้อยย่างถ่ายมาแล้ว ข้อยเลาะสุดท้ายมาแล้วทีแรก เออ ตะข่า
ถ้าคนกากา
เออ เขาเลาะถ่ายมาแล้ว แล้งก็หาข่า ข่าน่ะมันทนแล้งทนฝน ทนนั่นดี คนมีค่า แม่นอยู่ดอก ไปไสเขาก็เอิ้นหา คนมีค่า เฮ็ดดีแล้ว เฮ็ดดีจังบัง เออ
เพราะมันเขาบ่รักมันโอ้ย ปลาตาย
ว่า 6 โมง
นอนนี่ 20 บาท
เพิ่นบ่ไปหน้าไหน
โอ้ ตาเบามี
ได้ 10 บาท
ให้ลอยไปเลย
ปลาบึกเพิ่นโลละ 2 โล 3 โลเพิ่นว่า บัดสิกินแท้ๆ ว่า
ขายฮอดข่า
20 บาทเอา 40 เอา
มันมี
แซ่บ
บ่ได้เข้าฮอดดอนนี่บ่อะไร
บ่ ตีนดอนแม่ ตีนดอนนี่แม่ ย่างแม่
บาทเอา 10 บาทเอา
มีอยู่ บ่ได้กิน
ว่า 20 บาทเอา
ประมาณนี้เด้อ
5 บาทเอา
บ่ว่าไปอีก
มันมา 20 แต่ว่าข่อยรอ
โอ้ย เดี๋ยวมาดิ
40 30 เอา 20 บาท เอาบาท
เดี๋ยวสิลุกตื่ม
ขายฮอดจีซ้อน
ก็เจ้าฟัง
จีซ้อนแดง
ครับเว้ย ถ้าฟังครับ
<laughs>
เสียไปอยู่กับเจ้า
บ่ได้ง่ายบ่คันได้อีเป็กนี่อ้าแก้งก็แก้ง
10 บาทก็แล้วมาเก็บดูแล้วบาท
เห็นบ่
ว่าเดี๋ยวไปอย่างเดียวแล้ว
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยนะ
เออ
ตลาดไทยตลาดไทยยังเจ๋งเลย
ข้าวก็เอาไอ้ ใส่เตยหอมมันเด้อมันหอม
เอาไปเลย
สิบอกความใส่เตยหอม
ไก่
เอ็นรถปูนเขาเอาที่
หอไปขัวตัวก็ว่าไป
แม่น ให้แค่บาทมันร่วมก็เนี่ยเอาลอยเช้า
นึกว่าได้ไก่ไปขัว ไปเนื้อไก่มา
ถุงละเท่าแต่ว่าอร่อย
โอ้ย
เพิ่นว่าจะเอาไก่แก่ไปขัวว่าได้เนื้อไก่มาบ่ได้เทื่อเด้อไก่นี่
300
ถอนขนไปตลาดก็ได้ขายตัวนี้ไก่แก่นี่
300 250เอายังว่าอยู่
อ่า ที่เหลือมันว่า 500
โอ้นี่บ่แหนงมันว่ามีแหนงเดียวพุ่น
500
แหนงหน่อไม้
ฟังป่ามันมา300
โอ้ยไก่แก่
กูซื้อบ่ทันได้ขอรถเดียวรถเองเลย
ฮอดแพะ
ตายป่ะ
เจ้าละว่า300
โอ้ย
มันแม่นบ่ได้กูว่า
ตั้งราคาไว้1,800
200
อ่ะ เอ้ยเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง โอเคก็ จบไปนะครับเนาะกับคลิปหาปลายามแดดๆร้อนๆจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก คอมเมนต์ฝากติดตามฝากทุกช่องทางครับ อากาศร้อนอีหลี อันนี้ก็แล้วละกินอิ่มกันเรียบร้อย จบภารกิจก็กลับมาบ้านก็เลย ปิดคลิปให้เบิ่งว่าแดดส่ำใดครับ หลังจากที่เราออกไปแล้วอุเลยอ่ะเพิ่งสิมีลมเอื้อยๆอยู่ครับแต่เป็นลมแบบ เขาเรียกว่าลมโชยลมพัดความร้อน เอ้ยอย่างร้อน อ่ะพี่น้องก็จะประมาณนี้ครับ มีเฮือนก็อยู่ลำบาก ไปน้ำก็น้ำบกเบิดแล้ว แห้งนอกจากลงห้วยลงหองนะครับเด้อ อุ้ยเบิ่งแดดติครับพี่น้อง เลี้ยวไปเลย น่ากลัวสุดๆเอ้ย อ่ะก็จะประมาณนี้ครับผมขอตัวไป นอนแช่น้ำในอ่างก่อนบัดที่นี่ร้อนแห้ง ก็ขอบคุณนะครับสำหรับที่ติดตามและรับชมก็จะประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับเอ้ยฮ้อน